ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง แอน Family นะคะนะตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะคะ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะมืดครึ้มเลยนะคะ นู่นนะคะ ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วนะคะ โอ้ตรงข้ามเราก็ไม่รู้มีใครมาสร้างอะไรตรงนู้นนะคะ เอฟ ซี นู่นนะคะ เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งติดถนนฝั่งนู้นนะคะนะก็จะมีสังกะสีนะคะ นู่นมองไปก็เห็นเลยนะคะ อ่าไม่รู้ว่าเพิ่นสร้างอะไรเนาะอ่าเจ้าของที่นะคะหรือเปล่านะคะ ก็น่าจะมาสร้างทำอะไรตรงนั้นนะคะ เอฟ ซี เราก็ไม่รู้นะคะอ่ะตอนนี้ฝนตกค่ะอ่ะฝนตกแล้วนะคะดูเมฆนะคะมืดครึ้มกันเลยทีเดียวนะคะค่ะ ดูศาลาสวยนะสีลายชมศาลาสีชมพูนะมองไปก็เป็นสีเขียวอ่องตองเลยนะคะ อยู่จุดด้านฝั่งนู้นเลยนะคะ อ่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดนะคะที่ ลานองค์ปู่นะคะ ก็วันนี้ก็ รอรำค่ะ เอฟ ซี รอรำเนาะนะคะเนื่องจากว่า ลุงเต่าสั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะลุงช่างแล้วก็ เอ่อย่าชีป้าที่บ้านนะคะไปส่งนะคะ ไปส่งลุงเต่าเนาะนะคะที่สวนนะคะก็เลยต้องรอรอรำนะคะตอนนี้รอรำอยู่ก็เดี๋ยวรอมาก่อนเนาะนะคะอ่า วันนี้ก็แอดชิดก็กลับมาแล้วนะคะแอดชิดนะคะก็จะเดินทางไปพิษณุโลกพร้อมลุงช่างนะคะนี่ค่ะแอดชิดมาถึงแล้วนะคะนั่งอยู่ตรงโดมนะคะฝนโปรยๆนะคะแต่ว่าหยุดไปแล้วนะคะ นะ เอฟ ซี เราก็มาดูภาพบรรยากาศที่ลานองค์ปู่กันนะคะ ฝนตกมานะคะทำให้ต้นไม้ร่มรื่นชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะคะบอกได้เลยว่าชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำมากๆโดยเฉพาะดอกมะลินะคะที่กำลังออกดอกนะคะเบ่งบานบานสะพรั่งนะคะเขาเรียกว่าดอกออกดอกเต็มเลยนะคะนี่คือสิ่งที่แอดแอนอยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เห็นก็คือดอกมะลินะคะที่มีการนะคะแตกนะคะนะคะยอดนะคะของดอกนะคะเบ่งบานออกดอกตูมออกดอกบานเต็มไปหมดเลย นะเห็นแล้วก็รู้สึกว่า ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะอันนี้ก็กำลังจะออกดอกตูมที่เบ่งบานนะคะก็ถ้าดอกตูมแบบนี้นะคะเวลาเขาเบ่งบานก็จะเป็นดอกแบบนี้นะคะค่ะนะเออดูนะ เอฟ ซี สวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็ส่งกลิ่นหอมนะคะเขาเรียกส่งกลิ่นหอมทำให้เราเดินมาเนี่ยนะคะถึงแม้เราจะ เอ่อ อยู่ระหว่างการเอ่อ ห่างจากต้นไม้ดอกมะลินะต้นมะลิเนาะนะคะมันจะทำให้เรามีกลิ่นหอมนะคะ ถึงจมูกเราเลยเตะจมูกเราเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ อือหือ ไม่อยากจะพูดเลยนะคะ องค์ปู่ก็คงจะได้ดอกมะลิที่หอมๆนะคะ รอบบริเวณเนาะนะคะอ่าองค์ปู่ก็บอกว่าชื่นใจนะคะอ่ะมีดอกมะลินะดูนะ เอฟ ซี นี่ตั้งแต่ถ่ายมาจากตรงนู้นนะคะ จนถึงตรงนี้นะคะ ก็ยังมีดอกแบบเบ่งบานเลยนะคะ อ่ะไม่เชื่อนะ ถ้าใครไม่เชื่อก็นี่ค่ะนะไม่ได้โม้นะคะ ไม่ได้โม้นะคะ สวยจริงๆนะคะ ดูดิออกดอกสีขาวเต็มไปหมดเลยนะ มีความสวยงามมากๆเลย โอ้โห ตอนนี้แสงพระอาทิตย์นะคะ เขาเรียกว่ากำลังส่องแสงนะคะใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะคะทำให้ตัวองค์ปู่นะคะ ปาริจิตนะมีความสวยงามนะคะ ซึ่งแสงแดดปะทะนะคะในตัวสีองค์ปู่นะก็เลยทำให้สีสวยนะคะอ่ะนี่แอดแอนก็เกิดวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อนาคนะบริวารนะคะ เป็นสีสีอะไรคะสีฟ้านะคะ ซึ่งสีฟ้าจะคู่กับวันอังคารนะนาคบริวารวันอังคารนั่นเองนะดูนะสวยงามมากเลยนะคะค่ะอ่านานๆเราจะเห็นนะคะเอ่อองค์ปู่นะแบบที่แบบเจอแสงสะท้อนนะคะนานๆนะ เอส เอ็น จะได้ถ่ายภาพแบบนี้นะคะค่ะตอนนี้นะท้องฟ้าดูนะนี่คือเมฆฝนนะคะเมฆฝนนะเมื่อกี้โปรยๆแล้วตอนนี้ออกแดดนะคะเมื่อกี้ฝนตกแท้ๆนะคะออกแดดแล้วนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าลานนะคะลานพระพรหมนะคะก็ เอฟ ซี ท่านใดมาแล้วก็อย่าลืมนะคะมาจุดธูปบอกกล่าวพระพรหมเนาะเพราะพระพรหมเนี่ยนะคะมีทั้งสี่ด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความลงความรักนะคะขอให้สมพรสมหวังนะคะนี่ค่ะนะด้านสุขภงสุขภาพก็ได้นะคะอ่ะนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่เราเห็นนะคะทีมช่างนะเออเขาเรียกว่าเออข้างนะคะใกล้องค์ปู่ของเรานะมีการเขาเรียกว่าทำทำบ้านหรือเปล่านะไม่แน่ใจเนาะนะเพิ่นสร้างบ้านหรือเปล่านะนี่นะคะนี่นะอันนี้เป็นอีกหนึ่งฝั่งนะคะของถนนนะก็มีทีมช่างนะคะมาสร้างนะคะนะเออก็เขาเรียกว่าน่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองถามเขาดูเนาะว่าเขาทำอะไรเนาะเอสโอเอสเอ็นถามเพิ่นแล้วเนาะเออเพิ่นบอกว่าเป็นบ้านจำปาอยากอยู่ใกล้องค์ปู่เนาะจ้ะอืมค่ะนี่นะคะค่ะโอ้เอฟเอสเอ็นนึกว่าแต่เป็น เอฟ ซี มาซื้อที่ตรงนี้นะคะแต่ไม่ใช่นะคะเป็น ชาวบ้านจำปาดงอยากมาอยู่ใกล้องค์ปู่นะคะ ดูนะคะจำปาดงนะคะ นี่ นะเห็นไหม เอฟ ซี ความเจริญนะคะ ก็ใกล้เข้ามาเยือนแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งถนนนะคะ ไปที่บ้านจำปาดงนะคะ บ้านจำปาดง แต่ถ้าไปฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ ไปบ้านม่วงนะคะ เราไปซื้อของที่ไหนคะเราก็ไปซื้อของที่บ้านม่วงนะคะ หรือถ้าเราจะไปวานอนนะคะ เราก็ออกทางบ้านจำปาดงนะคะ แล้วก็ไป ตลอดเส้นทางนะคะ ที่ไปทางวานอนนิวาสนะคะ ก็ ถ้าเรามีรถยนต์ก็ถือว่าไม่ไกลนะคะแต่ถ้าเรานะคะเขาเรียกว่ามอเตอร์ไซค์ก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ ก็ เอฟ ซี ท่านใดที่แวะมาก็สามารถแวะมาทางบ้านเส้นทางบ้านจำปาดงนะคะ ก็จะเลี้ยวเข้าตรงด้านนี้เลยนะคะ ก็ เอฟ ซี ท่านใดมาเนาะนะคะค่ะอ่านะคะ ตอนนี้เขาเรียกว่าในอนาคตนะคะ ความเจริญนะคะ รุ่งเรืองนะคะ ของลานองค์ปู่นะ ก็จะมีชุมชนองค์ปู่นะ เอฟ ซี ก็ที่นะคะซื้อล็อกแต่ละล็อกไว้นะคะค่ะ ก็จะมาเขาเรียกว่าสร้างบ้านนะคะ นี่นะคะ สิ่งที่กำลังจะเจริญรุ่งเรืองภายต่อไปในอนาคตนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ เห็นไหมขนาดชาวจำปาดงก็ยังเขาเรียกว่ามีที่นะ ตรงนี้เพิ่นปลูกมันนะ เอฟ ซี เพิ่นปลูกมันนะ ตั้งแต่เรามาครั้งแรกเราเห็นเพิ่นปลูกมันเนาะ ตอนนี้กลายเป็นสร้างบ้านแล้ว เพื่อที่จะมาอยู่ใกล้ๆองค์ปู่นะคะ ปาริจิตนะคะ โอ้สวยมากเลย นะ ดูภาพนี้สวยมากๆเลยนะคะ ก็ดีใจนะ ดีใจเนาะเอสเอ็นอีกไม่นานนะคะ ก็ถ้าเราสร้างบ้านสร้างอะไรนะเอสเอ็นก็คงจะเขาเรียกว่าย้ายนะคะ ย้ายทะเบียนบ้านย้ายชื่อมาเป็นคนสกลนครนะคะ ชาวจำปาดงนะคะ ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านก็รู้แล้วนะคะ ชาวบ้านก็รู้แล้วนะคะว่าเอสเอ็นจะย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ เป็นชาวจำปาดงนะคะ เป็นชาวบ้านคนหนึ่งนะคะเพิ่นก็ต้อนรับนะคะต้อนรับนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านรู้แล้วนะคะค่ะนะคะ เหลือแค่สร้างสร้างบ้านสร้างฝัน นะคะ สร้างบ้านสร้างฝันนะคะ ก็ท่านใดที่อยากให้เอสเอ็นนั้นได้สร้างบ้าน ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่วยไปดูคลิปนะคะ ชมนะคะ ไม่ข้ามด่านกันด้วยนะคะค่ะ เป็นกำลังใจแรงใจให้เอสเอ็นนะคะ ในการที่จะได้มีเงินรายได้ตรงนี้นะคะ ไปสร้างบ้านเนาะเพราะว่า เอส เอ็น ก็ยังผ่อนที่คุณเน่งอยู่นะคะค่ะนะคะ ก็เขาเรียกว่าเงินทุกบาทสตางค์ที่ เอฟ ซี ช่วยดูคลิปนะคะ เอส เอ็น ก็จะไปเก็บรวบรวมนะคะ เพื่อที่จะผ่อนที่ดินให้กับพี่เหน่งนั่นเองนะคะเอ่อ เอฟ ซี ท่านใดอาจจะคิดว่าอู้ เอส เอ็น คงจะมีเงินเนาะนะคะ ก็อ๋อมีค่ะ เราต้องพูดคำว่ามีเนาะนะคะ ตามคำปากของผู้หลักผู้ใหญ่ เราต้องบอกว่ามีค่ะนะคะจ้ะนะคะอ่ามี แต่มีไม่มากนะคะจะพอที่จะใช้ได้นะแต่ทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยนะคะจะต้องเก็บไว้ค่ะ <laughs> นะคะอ่ะนะคะก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะช่วยกันชมคลิปให้แอดแอนด้วยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะทุกท่านเลยนะคะขอบคุณพี่วรีพี่สาวคนสวยนะคะค่ะที่มอบสิ่งดีๆให้กับพวกเรานะลุงป้า YouTube นะคะทุกๆคนเลยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า